สวัสดีค่ะ ดิฉันวราพรยารังสีค่ะ จากเราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ หรือว่าเขาจะเรียกกันอยู่ที่น้ำอ้อยมิสเตอร์ฮิวมัสซึ่งบ้านเราเนี่ยเราอยู่กับเหมืองเลย เราก็เลยนำเอา ฮิวมัสที่อยู่ก่อนถึงชั้นถ่านหินเนี่ยมาทำการ มาดูว่ามีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชนะคะ แล้วก็ร่วมกับการไฟฟ้าด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสเราทำเกรดพรีเมียมที่เราต่างจากตัวอื่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่การไฟฟ้าช่วยเราเราก็มา up level หรือว่าอัปเกรดในเรื่องของการ ทำสูตรต่างๆ เพื่อให้ตอบรับกับทุกสภาพดินของทั่วประเทศ ตอนนี้ของเราเนี่ยน่ายินดีที่ไปทั่วโลกโดย Make in Thailand เพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่สำคัญคือคนไทยต้องช่วยกันนะคะตอนนี้นะว่าก็คือในแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราทำเกรดพรีเมียมที่ต้องเห็นผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คือพิสูจน์ภายใน 3 วัน เพราะฉะนั้นในหัวใจของมิสเตอร์ฮิวมัสของเราก็คือ ถ้าดินดีทุกอย่างดีหมด สิ่งที่สำคัญต้องปลดปล่อยตัวของออกซิเจนและความอุดมสมบูรณ์ให้กับเราด้วย ถ้าไปหาที่ไหนโทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะ วิ่งมาหาน้ำอ้อยได้เลยของมิสเตอร์ฮิวมัสอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ